เร่งล่าโจรบุกเดี่ยวถือปืนชิงทองหนัก 36 บาทกลางห้างดังปทุมธานี
โจรชิงทองต้องตามล่าหน่อยครับเมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นๆครับ ร้านทองเขากำลังจะปิดแล้วปรากฏว่านายคนนี้ไปแล้วครับ นี่นะบุกเข้าไปใน ร้านทองนะครับอยู่ในพื้นที่ ลำลูกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ ในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสคลอง4ห้างทองเยาวราชกรุงเทพครับ ขณะที่พนักงานร้านทองแห่งนี้กำลังจะเก็บของเข้าตู้ครับเนื่องจากว่าเป็นล่วงเวลาเย็นแล้วมีอยู่3คนนายคนนี้ใส่หมวกกันน็อกครับ แต่งเต็มไม่ชิดเลยขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาพอมาถึงตรงนี้ปั๊บนี่นะบอกพนักงานเลยครับ บอกว่าทุกคนหยุดแล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์มาแล้วก็กวาดทองไป
อ้าว
จำนวนทั้งหมด36เส้นครับ
อืม
เป็นทองเส้นละ2บาท รวมเงินประมาณสักล้านกว่าวิ่งหนีออกไปไหนครับขึ้นบันไดลงบันไดเลื่อนไปนี่นะรปภ.อยู่ตรงไหนเหรอครับรปภ.ก็อยู่บริเวณใกล้นั้นครับก็ตกใจเหมือนกันวิ่งตามไปแต่ปรากฏว่าตกบันไดเลื่อนครับ
อืม
นายคนนี้ก็เลยหายจ้อยไปอ้าวภาพกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดูอยู่แต่ถามว่าวงกลมที่เห็นมือเมื่อสักครู่ก็ถือปืนนี่นะปรากฏว่านายคนนี้ทำปืนหล่นครับเป็นปืนบีบีกันว่าอย่างนั้นนะเอาจะทำยังไงต่อไปนะครับตำรวจจะต้องแกะรอยเห็นไหมครับปืนหล่นอยู่ตรงนี้ครับแกะรอยโดยกล้องวงจรปิดแต่เผื่อท่านผู้ชมนะครับที่บอกว่าได้เห็นรูปพรรณสันฐานหรือมันมีอะไรผิดปกตินะครับช่วยกรุณาแจ้งตำรวจด้วยโดยเฉพาะคนที่รับซื้อทองทั้งหลายนี่นะเขามีสัญลักษณ์อยู่นะครับก็ช่วยกันครับตำรวจบอกว่าคิดว่าน่าจะตามได้ครับ
โจรชิงทองไม่ค่อยได้ใช้เงินแล้วค่ะเดี๋ยวก็โดนรวบซะก่อนหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะช่วงนี้มันแย่จะแย่อยู่แล้วอย่ามาซ้ำเติมกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง